ผู้ชาย
เป็นไงเป็นไง
ผู้ชายหรือผู้หญิง
พูดเลยว่าต้องเป็นชาวร็อกแน่ๆ
เออใช่
เพราะผมยาว
ใช่อ่ะ
กางเกงค่ะเดฟ
ดูด้านหลังแล้วเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ
สวัสดีครับคุณวัลลภ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
คุณวัลลภทำอาชีพอะไรคะ
นายแบบครับ
อุ้ยนายแบบนายแบบแปลว่าต้องหล่อ
หล่อคุณวัลลภมีมีวงเป็นของตัวเองไหมครับ
มีครับ
เป็นไงเป็นวงเป็นแบนด์เป็นแบนด์
แสดงว่า
คุณเชาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยว่าไงครับว่าไงครับ
ว่าไงครับพี่วัลลภ
ผมเจอคุณบ่อยนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้ว
ถามที่เจอที่ไหน
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
รัชดาครับ
เอา หมายความว่า หมายความว่าพี่ไปเที่ยวกับพี่เชาหรือพี่ทำงานตรงนั้นครับ
ผมทำงานที่นั่นครับ
โอ้ยนึกว่าใครพี่วัลลภเชียร์แขกนี่
เน่ ใช่
โอ้โห
ผมไม่ได้เชียร์แขกครับ
ไปทำอะไรคะ
แล้วพี่ไปทำอะไร
ผมนั่งตู้ครับ วันนั้นคุณชาวคุณขึ้นห้องกับผมนะครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ขึ้นด้วยกัน
เฮ้ยคุณเลือก
แล้วทำไมผมจำไม่ได้อ่ะ
วันนั้นผมแต่งหญิงครับ
อ๋อ
คุณวัลลภครับวันวันนั้นใครเป็นคนตีฟองครับ
ผมตีครับ
สุดท้ายแล้วกันพี่วัลลภวันนั้นที่เราจากกันมามีความสุขทั้งคู่ไหม
ผมสุขคนเดียวครับ
พี่ดาว
มีน่าล่ะ
ไก่ไม่ขันเนอะเราว่ะ
เออรู้ได้รู้กันหมดเลยอ่ะ
เขาเล่นมีความสุขคนเดียวเลยอ่ะ
โอเค
ที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับ ที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ ที่เราไม่ยอมห้ามใจ ไม่จำเป็นต้องไปโทษใคร เมื่อผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉันคนเดียว Oh no, oh no, no, no เป็นแค่ความลับ ที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ oh, ไม่มีใครจะรู้ ได้แต่เก็บเอาไว้ในหัวใจ ผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉัน คนเดียว
ดีครับ
สวัสดีค่ะเออจริงไหมที่เคยขึ้นงานกับเชาเชา
จริงครับ
แล้วใครเป็นฝ่ายรุกฝ่ายรับ
พี่วัลลภพอแล้ว พอแล้วพี่วัลลภ
พี่มัมรู้ไหมตอนที่พี่มัมร้องเพลงที่แบบยังดูเป็นแมนอยู่อะต้นหอมเคยอยากได้เป็นผัวด้วยนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เคยไม่เคย คือบางทีหนูก็มีสติ หยุดอยากที่ไปเลยกันหนู